ก่อนเข้าไปเรียนในเนื้อหา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์ที่สำคัญกันก่อนนะคะ
คำศัพท์ใหม่ 20 คำ พร้อมคำอ่านไทย คำศัพท์ พินยิน คำอ่านไทย ความหมาย 医生 医生 หมอ 老师 老师 ครู 工程师 工程师 วิศวกร 护士 护士 พยาบาล 警察 警察 ตำรวจ 司机 司机 คนขับรถ 服务员 服务员 พนักงานบริการ 厨师 厨师 พ่อครัว 商人 商人 นักธุรกิจ 工人 工人 คนงาน 学生 学生 นักเรียน 大学生 大学生 นักศึกษามหาวิทยาลัย 农民 农民 ชาวนา 律师 律师 ทนายความ 记者 记者 นักข่าว 演员 演员 นักแสดง 画家 画家 จิตรกร 音乐家 音乐家 นักดนตรี 科学家 科学家 นักวิทยาศาสตร์ 作家 作家 นักเขียน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับงานและอาชีพกันครับ เวลาเราจะบอกว่าฉันเป็นครู หรือพ่อของฉันเป็นหมอ เราต้องใช้คำพวกนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ อาชีพต่างๆ เป็นคำที่เราจะใช้บ่อยมาก เวลาแนะนำตัวหรือพูดถึงครอบครัวนะคะ โอเค เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ
คำแรกคือ 医生 医生 แปลว่า หมอ ถ้าอยากบอกว่า แม่ของฉันเป็นหมอ พูดว่า我妈妈是医生。
คำต่อไปค่ะ 老师 แปลว่า ครู我是一名老师 แปลว่า ฉันเป็นครู
工程师หมายถึง วิศวกร ลองพูดตามครับ我哥哥是工程师แปลว่า พี่ชายของฉันเป็นวิศวกร
ถ้าอยากถามว่าคุณทำงานอะไร ใช้ประโยคนี้นะคะ你做什么工作แล้วเราสามารถตอบว่า我是ตามด้วยอาชีพ เช่น我是服务员แปลว่า ฉันเป็นพนักงานบริการ
บทสนทนาหนึ่ง แนะนำอาชีพของตนเอง小明你做什么工作เธอทำงานอะไร小红我是一名老师在学校教中文你呢ฉันเป็นครูสอนภาษาจีนในโรงเรียน แล้วเธอล่ะ小明我是医生我在医院工作ฉันเป็นหมอทำงานที่โรงพยาบาล小红哇医生很重要ว้าว หมอเป็นอาชีพที่สำคัญมากเลยนะ
บทสนทนา2พูดถึงคนในครอบครัว小芳你爸爸妈妈做什么工作พ่อแม่เธอทำงานอะไร小刚我爸爸是工程师妈妈是护士你呢พ่อฉันเป็นวิศวกร แม่เป็นพยาบาล แล้วของเธอล่ะ小芳我爸爸是厨师妈妈是商人พ่อฉันเป็นพ่อครัว แม่เป็นนักธุรกิจ
บทสนทนา 3 พูดถึงเพื่อนหรือคนรู้จัก小丽那个女生是谁ผู้หญิงคนนั้นคือใคร小杰她是我姐姐是一名律师เธอคือพี่สาวของฉัน เป็นทนาย小丽อ๋อ แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะ小杰他是她的朋友是警察เขาเป็นเพื่อนของเธอ เป็นตำรวจ
บทสนทนา 4 ความฝันในอนาคต老师你们将来想做什么พวกเธออยากทำงานอะไรในอนาคต小明我想当科学家ฉันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์小红我想当演员演电影ฉันอยากเป็นนักแสดง แสดงภาพยนตร์小刚我想当作家写小说ฉันอยากเป็นนักเขียน เขียนนิยาย
บทสนทนา 5 ในห้องเรียน老师，你是学生还是大学生？เธอเป็นนักเรียนหรือเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย小芳，我是大学生，在清迈大学学习。ฉันเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่老师，学什么专业？เรียนคณะอะไร小芳，我学中文和音乐，我想当音乐家。ฉันเรียนภาษาจีนกับดนตรี อยากเป็นนักดนตรี
บทสนทนา 6 ในชนบท小杰，你爷爷奶奶还工作吗？คุณปู่คุณย่ายังทำงานอยู่ไหม小丽，爷爷是农民，还在种田，奶奶在家种菜。ปู่ฉันเป็นชาวนายังปลูกข้าวอยู่ ย่าอยู่บ้านปลูกผัก小杰好幸福的生活ชีวิตแบบนั้นมีความสุขจังเลย
บทสนทนา 7 อาชีพศิลปะ小红，你喜欢画画吗？เธอชอบวาดภาพไหม小明喜欢，我有一个叔叔是画家。ชอบสิ ลุงของฉันเป็นจิตรกร小红真的吗？我有一个阿姨是记者，她写很多文章。จริงเหรอ ฉันมีน้าสาวเป็นนักข่าว ฝึกพูดประโยคในห้องเรียน ลองตอบกันหน่อยครับ พ่อของฉันเป็นคนขับรถ ใครตอบได้บ้าง我爸爸是司机。
เยี่ยมเลยค่ะ แล้วฉันอยากเป็นนักดนตรี พูดว่ายังไงคะ我想当音乐家。
แบบฝึกท้ายบท 1. เรียงประโยคให้ถูกต้อง 工程师哥哥是我。我哥哥是工程师。老师是他一名。他是一名老师。2. เติมคำ你做什么？工作。我是护士。3. พูดถึงครอบครัว我妈妈是。我将来想做。
วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพถึง 20 คำเลยนะครับ และยังได้ฝึกสนทนาในชีวิตจริงด้วย
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองไปถามเพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวดูว่า你做什么工作แล้วลองตอบกลับด้วยคำที่เรียนมาได้เลยค่ะ
คลาสหน้าพบกันใหม่ครับ เราจะไปเรียนเรื่องเวลาและตารางชีวิต ซึ่งก็สำคัญมากในการใช้ชีวิตประจำวันครับ แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายครับ